สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีซั่นที่หลายๆคนรอคอยนะคะ อากาศร้อนๆแบบนี้เป็นสัญญาณแห่งความสนุกสนานค่ะพี่เมย์แล้วก็มันจะฟินมากกับการไปรับสายลมแสงแดดที่ทะเลในช่วงนี้
ค่ะ
เพราะว่าไม่มีทะเลช่วงไหนสวยเท่ากับทะเลหน้าร้อนอีกแล้วค่ะ
แต่ว่าแดดเมืองไทยก็อาจจะร้อนแรงไปสักนิดนะคะในช่วงนี้ ดังนั้นเราจะต้องไปหาไอเทมเด็ด ไอเทมฮอต เอาไว้สู้กับแสงแดดเมืองไทย ดังนั้นเดี๋ยวเราสองคนจะไปดูกันว่ามีไอเทมเด็ดๆอะไรบ้าง เดี๋ยวตามไปดูพร้อมกันเลยนะคะ
ไปกันเลยค่ะ
สำหรับไอเทมแรกนะคะก็คือครีมกันแดดนั่นเองค่ะ อากาศร้อนสิ่งที่มาคู่กันนะคะ ก็คือแสงแดด และแสงแดดในเมืองไทยนะคะ ก็ร้อนแรงไม่แพ้ชาติใดในโลกค่ะ
ใช่
ดังนั้นเราจึงควรที่จะมีครีมกันแดดเพื่อในการบำรุงดูแลผิวพรรณของเราค่ะ
ก็โดยเฉพาะผิวหน้านะขาดไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าแสงแดดไม่เพียงแค่จะทำให้ผิวเราคล้ำลงเท่านั้น ยังทำให้หน้าเราเป็นฝ้าเป็นกระได้อีกด้วย
อืม
ก็นี่มีมีโปรอะไรเนี่ย
อันนี้หนึ่งแถมหนึ่งค่ะทุกคน
โอ้โหไม่ไม่จัดไม่ได้แล้วนะคะพี่เมย์นี่เลยค่ะ จัดคู่กันไปเราคนละชิ้นนะ
ใช่
อ่ะได้แล้วหนึ่งไอเทมแรก เดี๋ยวเราไปต่อกันดีกว่าค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าไอเทมที่สองคืออะไร
แทนแทนไอเทมต่อไปนะคะ ก็คือหมวกนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ
หมวกนี่เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ที่จะบังแสงแดดให้กับใบหน้าเราได้เป็นอย่างดีนี่ก็มีหลากหลายรูปแบบ
หาก เราอยากได้ลุคคูลๆนะคะ เราก็ลองหมวกแก๊ปได้เลยค่ะ ฟังลองใส่ดูนะ
วิน่าจะเหมาะกับหนูนะเนี่ย
อุ้ยสวยจังเลยอันเนี้ยคูลมากเลย
คูไหม หนูว่าอันนี้ต้องเหมาะกับพี่เมย์ลุคผู้ดีอลังอลัง นี่เหมาะกับ summer นะคะ เป็นหมวกปีกกว้างเนี่ยบังแดดได้เป็นอย่างดีรอบทิศเลย
สวยไหมคะฟัง
เฮ้ยสีชมพูเหมือนกันเลยอะ
ใช่
ปังอยู่นะ ถ้าเป็นหมวก bucket มัดย้อมแบบนี้ก็ฮิตนะคะ
อืม
เหมาะสำหรับวัยรุ่นนะ เราเราก็อาจจะไม่รุ่นสักเท่าไหร่นะ เราก็ใส่เป็นหมวกสานจะดีกว่า เออ ได้อยู
อันนี้ก็โอเคเนาะ
่ ได้อยู่ ได้อยู่แปลว่า
แปลว่าผ่าน
ได้อยู่แปลว่าได้
สำหรับไอเทมต่อไปนะคะ ก็คือแว่นกันแดดนั่นเอง เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ดวงตาของเรากระทบกับแสงแดดโดยตรงนะคะ เราจึงจำเป็นจะต้องใส่แว่นกันแดดนั่นเองค่ะ เพื่อให้ดวงตาอยู่คู่กับเราไปนานๆ เพราะว่าแสงแดดนะคะ จะทำให้เยื่อบุตาของเราเสีย เป็นต้นเหตุทำให้เกิดต้อลมต้อเนื้อก่อนวัยอันควรนั่นเองค่ะฟัง
อืมนอกจากนั้นสิ่งที่สาวๆทุกคนคิดไม่ถึงก็คือ เวลาเราโดนแดดโดยตรงนี่คือเราจะชอบหยีตาชอบขมวดคิ้วอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ ค่ะ
เป็นสาเหตุให้เกิดริ้วรอยก่อนวัยอันควรอีกด้วย ต้องไปเสียเงินฉีดโบทงโบท็อกอีกเปลืองเงินมากๆเลยนะคะ
โอ้
เพราะฉะนั้นแว่นจึงถือเป็นอีกหนึ่งไอเทมที่สำคัญมากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ท่านท่านสำหรับไอเทมต่อไปมันคือพัดลมพกพาค่ะ พัดลมขนาดจิ๋วถือเป็นไอเทมฮอตฮิตสำหรับหน้าร้อนอีกไอเทมหนึ่งค่ะพี่เมย์
ค่ะทำให้เราไม่ต้องเหงื่อตกเพราะหน้ามันอีกต่อไป แถมยังมีสีสันหลากหลายน่ารักให้เลือกด้วยค่ะ แล้วก็พกพาง่ายสุดๆไปเลย
แล้วก็ไม่กลัวว่าพลังงานจะหมดนะคะ เพราะว่าเขาสามารถชาร์จแบตได้ แล้วฟังเชื่อว่าหลายคนอ่ะพก power bank อยู่แล้ว ถ้าแบตหมดก็แค่เอา power bank ขึ้นมาชาร์จแค่นั้นเอง
เสียบตรงนี้นะคะ
อืม สะดวกสบายสุดๆ น่ารักกิ๊บเก๋
และนี่ก็คือไอเทมเด็ด ไอเทมฮอตที่ซัมเมอร์นี้มันต้องมีนะคะฟาง มัวแต่หลบแดดอุดอู้อยู่ในบ้านทำไมล่ะคะฟาง แค่มีไอเทมเด็ดที่พวกเราแนะนำไปเมื่อสักครู่ ก็ทำให้พวกเราไปเริงร่าท้าลมแดดได้อย่างมั่นใจแล้วค่ะ
นั่นน่ะสิคะพี่เมย์สำหรับใครนะคะที่สนใจไอเทมดังกล่าวที่เราแนะนำไปเมื่อกี้ สามารถเข้ามาช็อปได้เลยนะคะ ที่เจเจมอลล์จตุจักรติดแอร์ค่ะพิกัดร้านแล้วก็เบอร์โทรเดี๋ยวฟางทิ้งให้ไว้ในคลิปนี้นะคะสำหรับวันนี้เราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย